สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารครับที่ผ่านมาชีวิตสะดุดติดขัดมีปัญหาเข้ามาอย่างมากมาย เคยสงสัยตัวเองบ้างไหมครับว่าทำไมชีวิตเจอแต่เรื่องร้ายๆตลอดเลยนะครับเช่นถูกกลั่นแกล้งโดนเอาเปรียบ ถูกหักหลังนะครับเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยโดนมรสุมมาทุกสมรภูมิเลยก็ว่าได้นะครับแต่ขอให้ใจเย็นๆครับจะมีข่าวดีเข้ามาถึงดวงของคุณอย่างแน่นอนครับเรียกว่าหลังจากนี้ครับชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภครับคุณอาจจะได้ข่าวดีมีเงินก้อนเข้ามานะครับรวมไปถึงมีรายได้ใหม่ๆและสิ่งที่เคยลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะได้กลับมาแบบไม่คาดฝันครับสื่อนำโชคนะครับดาวลาภะในระหว่างจากโคจรเข้าในเรือนกระดุมพระครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผู้ที่ชอบลุ้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของคุณนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากบัญชีเลขท้าย3ตัวรหัสบัตร ATM บัตรเครดิตของคุณนั่นแหละครับจะทำให้คุณมีโชครวมไปถึงแอปพลิเคชันที่คุณตั้งค่าไว้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับรหัสตู้เซฟด้วยอันนี้สำคัญเลยจะทำให้คุณเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับปังเกินต้านนั่นเองครับสีโชคดีครับคือสีชมพูสีส้มสีแดงเลขโชคดีของคุณคือเลข351หาโอกาสทำบุญเสริมดวงสักนิดครับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งครับเป็นกำลังบุญนะครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับติหังจะโตโลที่นังติหังจะโตโลที่นัง8จบครับ